สวัสดีค่ะพิมเองนะคะก็รีวิวเครื่องสำอาง makeup แล้วก็ skin care นะคะมามากมายนะคะแต่ว่ามีอยู่แบรนด์หนึ่งนะคะที่หลายท่านอาจจะเอ๊ะทำไมป้าไม่เคยเอายี่ห้อนี้มาเลยล่ะนะคะก็คือยี่ห้อป้าเจี๊ยบนี่เองนะคะหรือว่า เอส เค ทู นะคะเพราะนั้นวันนี้นะคะพิมได้ตัวนี้มาลองนะคะคือเจ้า เอส เค ทู Cellumination Day Surge UV นะคะเพราะนั้นเราลองฟังดูค่ะว่าหลังจากที่พิมใช้ไปแล้วสามสัปดาห์นี้นะคะพิมมีความคิดเห็นยังไงบ้างค่ะมาดูกันเลยดีกว่านะคะกับเจ้า
เอาละค่ะเราลอง
เอส เค ทู Cellumination Day Surge UV เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกตัวนี้นะคะแน่นอนนะคะก็มาในกล่องสไตล์ของ เอส เค ทู นะคะเป็นสีแดงเลือดนกแบบนี้นะคะแล้วที่สำคัญตัวขวดค่ะขาวแบบนี้นะคะฝาสีเงินนะคะที่มันดูแบบว่าน่าใช้แล้วก็รู้สึกดึงดูดใจผู้หญิงเพราะอะไรรู้ไหมคะ ขาวผอมสูงนะคะสูงกว่าขวดอื่นๆเท่าที่เคยเห็นมาเลยนะคะขนาดบรรจุ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะราคา สามพัน บาทตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนเอ่อผสมสารกันแดดด้วยนะคะคือ เอส พี เอฟ สามสิบ ยู วี บวก เพราะนั้นเนี่ยเป็นทั้ง moisturizer แล้วก็กันแดดได้ได้ในตัวด้วยนะคะสำหรับหัวปั๊มนี่นะคะก็คือชอบที่มันเป็นหัวปั๊มแบบนี้ค่ะถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ skin care ทุกชิ้นในโลกเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะเพราะว่าสะอาดกะปริมาณได้ง่ายนะคะแล้วก็สะดวกต่อการพกพาไปไหนมาไหนเนาะแบบนี้นะคะ สิ่งที่พิมชอบมากๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลายนี้ของ เอส เค ทู นะคะถึงแม้พิมเองจะไม่เคยใช้ตัวไหนของเขามาก่อนเลยเนี่ยก็คือแนวคิดเบื้องหลังการผลิตเจ้า Cellumination เซตนี้นะคะคือเขาบอกว่าเขาอยากจะให้มาตรฐานการบำรุงผิวของผู้หญิงเปลี่ยนไปนะคะตอนแรกฟังก็เออปกติเราเราบำรุงผิวเนี่ยก็บำรุงผิวเพื่อให้มันชุ่มชื่นเพื่อแบบนะพยายามลดความเหี่ยวย่นหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่บนใบหน้าของเราแต่ว่า แนวทางแนวคิดของเขาในการผลิตตัวนี้เนี่ยคือว่าอยากจะเปลี่ยนมาตรฐานนะคะของการบำรุงผิวผู้หญิงเพื่อให้แบบว่าหลังจากที่คุณบำรุงเสร็จแล้วอ่ะมันต้องสวยถึงภายในถูกไหมแล้วมันทำให้เราใช้เครื่องสำอางน้อยลงพิมพ์บอกเฮ้ยมันเป็นแนวคิดที่แบบบางทีเราอาจจะไม่ทันนึกถึงนะคะแต่ว่า เอส เค ทู เขานึกถึงก็เลยเออดีเหมือนกันนะหลังจากที่ลองมาแล้วสามสัปดาห์นะคะพิมจะบอกเลยว่า ปกติเนี่ยพิมก็เป็นคนที่ใช้ base makeup นะคะหรือพวกรองพื้นต่างๆแล้วก็แป้งนะคะน้อยอยู่แล้วนะคะแต่ในวันนี้พิมจะอยากจะบอกคุณว่าพิมใช้น้อยลงไปกว่าเดิมอีกนะคะพิมอยากจะซูมคุณเห็นชัดๆ base makeup หมายถึงรองพื้นต่างๆพวกนี้นะคะเพราะนั้นพวกที่เป็นสีสัน color point makeup เนี่ยคุณยังสามารถแต่งจัดเต็มได้นะคะแต่พิมจะบอกว่าพิมอยากจะเอานิ้วป้ายให้คุณดูว่าไม่มีการที่แบบว่าสีบนใบหน้าพิมมันเปลี่ยนเพราะว่าพิมใช้รองพื้นน้อยมากนะคะแค่เรียกว่าเคลือบเท่านั้นเบาๆบางๆนะคะหรือบางวันเนี่ยพิมก็ใช้แค่แป้งอะแป้งฝุ่นก็เพียงพอแล้วเลยนะคะหลังจากเริ่มใช้ตัวนี้ได้สามสัปดาห์เพราะฉะนั้นตัวนี้นี่แบบเขาบอกว่าหลังจาก test แล้วมันเลิศจริงๆนะคะแต่ทีนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าส่วนผสมของเขานะคะมันมีความพิเศษเพราะตอนแรกพิมเองเนี่ยเนื่องจากว่า จากที่คุณก็รู้นะพิมเป็นประเภทบ้าข้อมูลนะคะพอได้ผลิตภัณฑ์มาฉันจะต้องศึกษาหาข้อมูลเอามานั่งอ่านมาอะไรนะคะ ทีนี้เขาบอกของเขาเนี่ยผสมนะคะ เจ้าตัว Aura Bright Cocktail D ตอนที่อ่านก็โอ้ my god อะไรจะ Aura Bright Cocktail D พอเราได้ยินคำว่าค็อกเทลใช่ไหมก็จะนึกถึงค็อกเทลนะคะ แล้วก็ค็อกเทลก็ต้องมีส่วนผสมต่างๆมากมายนะคะ โดยแน่นอนเจ้าตัว Aura Bright Cocktail D เนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีส่วนผสมถึง สี่ อย่างด้วยกันนะคะ คือมี Pitera มี Pixel White แล้วก็มี D Melano พี ทรี ซี นะคะตอนได้ยินชื่อ oh my god ชื่อยาวเหลือเกินนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น Carnoside ค่ะ ทีนี้เรามาดูเนื้อกันไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพิมจะบอกคุณสมบัติของแต่ละตัวให้ทราบนะคะ เนื้อของเขานี่นะคะ นี่พิมจะบีบมาประมาณครึ่งปั๊มนะคะ ก็จะออกมาอย่างนี้คุณดูเนื้อสินะคะ เนื้อดูละเอียดมากนะคะ แล้วก็มีความเข้มข้นเพียงพอแต่ก็ไม่เหนียวหนึบหนับนะคะ เพราะว่าพอหลังจากที่บีบลงมาแล้วเนี่ยค่อยๆไหลช้าๆนะคะ ลงมาบนหลังมือพิมพ์นะคะ แล้วก็สามารถเกลี่ยได้ง่ายมากๆ คือพิมบอกตามตรงว่าถ้าครีมอันไหนหรือว่ามอยเจอร์หรือโลชั่นอันไหนนะคะ ที่พอหลังจากที่ทาไปแล้วเนี่ยแล้วมันเกลี่ยยากเหลือเกิน คือพอเกลี่ยปุ๊บอาตายแล้วซึมเร็วหมด ก็ต้องบีบเพิ่ม หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเกลี่ยไปเท่าไหร่ก็ไม่ซึมสักทีก็ไม่ work นะคะแปลว่ามันไม่ลงไปในผิวของเรานะคะสำหรับเจ้า Aura Bright Cocktail D เนี่ยนะคะเขาผสม Pitera แน่นอน Pitera เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนกับเป็นคำที่คุณได้ยินทุกวันถ้าคุณอยู่กับ เอส เค ทู คือมันเป็นส่วนผสมสำคัญของผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ โดยที่เจ้า Pitera เนี่ยคือเจ้าตัววิตามินกรดอะมิโนแร่ธาตุนะคะที่ช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวให้กับเรา และตัวที่สองคือ Pixel White Pixel White บอกเออ Pixel อะไรคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์หรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เป็นตัวที่ช่วยให้สีผิวเนี่ยสม่ำเสมอมากขึ้น แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่เสื่อมสภาพไปแล้วนะคะ ส่วนตัวที่สามที่คุณอาจจะต้องงงเฮ้ยนี่มันชื่ออะไรเนี่ย D Melano พี ทรี ซี นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยปรับสภาพสีผิวนะคะ ให้สม่ำเสมอแล้วก็ช่วยให้สภาพพื้นผิวนะคะ ดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวสุดท้ายพิมขอบอกเลยว่าพิมรู้สึกว่าตัวนี้สำคัญสุดๆเลยนะคะ คือเจ้าตัว Carnoside หรือว่าถ้าเกิดพูด nickname อีกชื่อนึงคุณจะต้องร้องอ๋อแน่ๆนะคะ ก็คือเจ้าตัว antioxidant นี่เองนะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยกำจัดพวกเซลล์เสื่อมสภาพทั้งหลายนะคะ นั่นก็คือเอ่อส่วนผสมทั้งหมด สี่ อย่างของเขานะพิมอยากจะให้คุณดูนะคะ นี่คือหลังมือข้างที่พิมลงเจ้า Cellumination Day Surge ยู วี นะคะ และนี่คือข้างที่ไม่ได้ลงนะคะ ข้างที่ลงคุณสังเกตหรือว่ามันจะดูใสกว่าทันทีเลยค่ะพี่จะบอก แล้วมันจะดูแบบว่าเหมือนมี เขาเรียกค่ะ มี sheen มีประกายเหมือนกับเราลงพวกไฮไลท์แล้วคุณลองคิดว่าเวลาที่ลงที่ใบหน้าเสร็จอย่างตอนนี้ของพิมพ์เนี่ย พิมพ์ไม่ต้องลงไฮไลท์เลยนะคะ นี่คือพิมพ์ลงแป้งครับเนี่ย แต่ตรงนี้มันจะดูแบบว่าอุ๊ยมันมีเป็นประกายเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ดูหน้าฉ่ำแต่ไม่ดูถึงกับหน้ามันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสอ่านนี้พิมจะบอกเลยว่า เขาระบุบอกไว้เลยนะคะ ว่าตัวนี้ไม่ได้ใช้แค่สำหรับหน้าและคอเท่านั้นนะ คุณสามารถที่จะทาลงมาเลยถึงตรงนี้นะคะ และที่สำคัญก็คือตรงช่วงหลังมือด้วย ซึ่งพิมบอก เอ้ยจริงเหรอ คือ เพราะว่าบางผลิตภัณฑ์เขาก็ไม่แนะนำหรือไม่ได้ระบุบอกกับชัดเจนนะคะ ว่าคุณสามารถเอามาทาหลังมือเพื่อให้ได้ผลดีได้ด้วยนะคะ แน่นอนแหละใบหน้าเนี่ย สามารถจะดึงยกฉีดเพิ่มอะไรทั้งหลายได้มากมายนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเหี่ยวย่นลงมาถึงคอและหลังมือแล้วแล้วก็นะคะ ใครๆก็สังเกตเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาส test มีโอกาสลองตัวนี้นะคะ พิมแนะนำว่าใช้ให้มันครบทุกจุดไปเลยค่ะ มันจะได้แบบนะสวย สามร้อยหกสิบ องศากันไปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
เอาละค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบนะคะ ฟังพิมรีวิวแล้วก็ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเจ้าตัว เอส เค ทู Cellumination Day Surge ยู วี เอส พี เอฟ สามสิบ ตัวนี้นะคะ ก็ลองดูค่ะ เพราะว่าตัวพิมเองใช้แล้วได้ผลดีนะคะ พิมหวังว่าคุณที่มีโอกาสไปลองหรือมีโอกาสหามาใช้เนี่ยจะได้รับผลดีเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะเราลองมาใช้ เอส เค ทู Cellumination นะคะ ตัวนี้ที่เป็น Day Surge ยู วี นะคะ ปกติทั้งใบหน้านะคะ รวมมาถึงตรงช่วงมาลำคอเนี่ยพิมใช้ประมาณ สาม ปั๊มนะคะ แต่ก็แล้วแต่ขนาดของใบหน้าของคุณด้วยนะคะ ก็ลองกะกะดูนะคะ ว่าขนาดปริมาณไหนที่มันจะพอเหมาะที่สุดนะคะ เนื้อก็จะเป็นอย่างที่คุณเห็นนะคะ มีความ เหลวพอสมควรไม่ถึงกับข้นคลักนะคะ เหลวพอสมควรนะคะ คือจะไหลลงมา จะทาครึ่งหน้านะคะ เนื้อครีมเนี่ยนะคะจะ เกลี่ยง่ายนะคะถ้าสังเกตเกลี่ยง่ายซึมเร็วลื่นนะคะ ไปกับผิว แล้วก็หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ย ข้างที่ทาเนี่ยค่ะ จะรู้สึกได้เลยว่ามันรู้สึกดูฉ่ำโกลมากขึ้นนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆ สามารถทาได้หมดนะคะ รอบดวงตาบนเปลือกตานะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ระบุว่าไม่สามารถใช้ได้แปลว่าคุณสามารถที่จะใช้ได้นะคะ ซึมเร็วมากนะคะ ไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาผสม เอส พี เอฟ ด้วยนะคะ มี พี เอ บวกบวกบวก เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะทาตัวเดียวแล้วก็ไม่ต้องทากันแดดทับเวลาที่ออกไปข้างนอกได้เลยค่ะ